ตื่นมากับบรรยากาศยามเช้าเห็นเขาอีกิ้งและวัดท่าปลวกสูงนะคะ มองมาก็เห็นสวน ใส่บาตรยามเช้าวันนี้นะคะ มีขนมมีนม ผลไม้ ใส่บาตรพระบาตรเณร ยามเช้าที่บ้านนอกค่ะ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
จะไปไหนอ่ะ
มานี่
มา
พ่อไปจับมันมา ต้นมะพร้าว ต้นอ้อยนะคะ เดี๋ยวอ้อยหลังปีใหม่ก็จะได้ตัดแล้วค่ะทุกคน ตรงนั้นเป็นโรงเก็บของนะคะ ที่เห็นหลังคานะคะ ด้านนี้ก็จะมีขนุน มีต้นมะกรูด มีต้นใบยะนางนะคะ มีต้นอ้อย ตรงนั้นเป็นบ้านร้างไม่มีคนอยู่นะคะ อันนี้เรียกว่าหูกตำสาดนะคะ สาดบาสาดกระจับนะคะ มีอันนี้เห็นไหม ความถี่นะคะ อันนี้ความห่างของมันนะคะ จะมีที่จับอยู่ ตอนนี้ไม่ได้ทำมาตก 20 กว่าปีแล้วค่ะ แม่แกก็วางไว้ อันนี้เป็นความยาวนะคะ ของไอ้หูกตำสาดนะคะ เก็บไว้อนุรักษ์ อนุรักษ์เก็บไว้ค่ะ ถ่ายบนระเบียงบ้าน ลงไปข้างล่างกันค่ะ ลูกตำลึง หน้าหนาวไส้เดือนออก ไส้เดือนเต็มหน้าบ้านเลย อ้อย ปลูกอ้อยไว้ข้างบ้าน อันนี้ต้นตะคำคู่นะคะ เบิ่งอ้อย เบิ่งยออ้อยเจ้าของว่ามันขึ้นหลายปานใด ว่ามันงามมันดกนะคะทุกคน ลำตรงตรง ตรงนี้งามคัก อยู่ติดริมถนน แล่นเข้าในหมู่บ้านนะคะ ตรงนี้งามมากเลยค่ะ แต่ตรงนี้จะเป็นหญ้างัว ปลูกหญ้างัวค่ะ อ้อยสวย อ้อยงามค่ะทุกคน ป่ากล้วย ป่ากล้วยยายตวน อันนี้มีบ่อน้ำค่ะ บ่อน้ำ สระน้ำที่เป็นแหนเขียวๆ อยู่หม่องนั้นนะคะ ถนนในหมู่บ้าน ไปค่ะ แววน้อยพาชมสวนเรียบร้อยแล้ว